จบ นะ จบ อยากมีสามีก็แต่งสาวออกมาจ้าแต่งสาวไปเลยเป็นเพื่อนสาวจ้ะจบ จบ กาแฟดำใช่ไหมคะกาแฟที่ขายไม่ใช่กาแฟดำค่ะ กาแฟที่ขายไม่ใช่กาแฟดำค่ะ โอ๊ยไปทำไมรังสิต ไปทำไม คนเขาไปเยอะแล้วไม่ต้องไปหรอกไปกดดันนะทำได้อย่างมากก็แค่ไปกดดันแล้วก็ทำให้เห็นว่าดิฉันไม่ได้ว่านะที่เขาไปกันน่ะแต่ไปใช้ความรุนแรงมันไม่ได้ เจนลบเดี๋ยวถึงอะไรกี่โมงทักมาบอกพี่แล้วกันนะเดี๋ยวพี่ขายปลาแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ขายปลาก่อน ไปกดดันไปอะไรอะได้ไปแสดงพลังแต่ต้องไปแบบ สันติให้รู้ว่าการใช้ความรุนแรงมันไม่ถูก นะให้รู้ว่าเนี่ยเวลาที่คุณ ใช้ความรุนแรงกับคนอื่นเวลาที่คุณ คิดว่าตัวเองมีพวกเยอะพวกมากแล้วไป รังแกคนที่ไม่มีทางสู้มันเป็นยังไง ไปรวมพลังกัน นะไปรวมพลังกันอย่างสันติ ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่ว่าจะไปใช้ความรุนแรงหรือใช้วิธีการแบบเดียวกันกับคนที่เราไม่เห็นด้วยอ่ะ ทำไม่ได้ดิฉันไม่เห็นด้วยนะ ดิฉันไม่เห็นด้วยแต่ถ้าไปกดดัน เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยได้ไปรวมพลังกันให้เห็นว่า ไปรวมพลังกันเพื่อให้เห็นว่าฉันไม่เห็นด้วยนะที่พวกหล่อนทำแบบเนี้ย ไปรังแก คนที่เขาไม่สู้ ไปใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยทำได้ค่ะ อย่างเงี้ยทำได้เขาเรียกไปแสดงพลัง ทำได้แต่ว่าจะไปใช้ความรุนแรงตอบไม่ได้ค่ะ นะ แต่มันก็เกินไปนะมันโอ้โหมันแบบ ทำไมทำกันถึงขนาดนั้นนะ ทำไมทำกันถึงขนาดนั้นนะไปโกรธไปเกลียดกันขนาดไหนน้ำร้อนน่ะ มันก็เกินไปนะคนเราอ่ะ มันเกินไปโอ้โห เขาไม่สู้ไม่อะไรแล้วก็น่าจะพอได้แล้วคนเราอ่ะ มันป่าเถื่อนเกินไปมันป่าเถื่อนไปมันอำมหิตเกินไปโทษหนักนะ โทษหนักนะบอกให้ เพราะว่าการที่คุณรู้ว่าน้ำร้อนมันร้อนน่ะเวลาถ้าสมมติว่าเนี่ยสมมติว่าร้องศาลใช่ไหม มันจะเข้าข่ายเรื่องการ ทำร้ายให้ถึงกับการบาดเจ็บสาหัส นะ เล็งเห็นผล <laughs> เล็งเห็นผลนะเพราะว่ามึงก็รู้ว่าน้ำร้อนแล้วมึงไม่ได้ลาดมึงไม่ได้สาดเขาครั้งเดียวอ่ะมึงสาดเขาถึง3 ครั้งอ่ะ โทษหนักนะคะอย่าคิดว่ามันโทษน้อยๆนะ อยากให้น้องที่โดนกระทำอ่ะ เอามันติดคุกหัวโตไปเลยเอามันไปทั้งกวนแหละให้มันไปซ่าอยู่ในคุก ให้มันไปกินหนมน้าอยู่ในคุกเลยเอามันไปทั้งกวนนั่นแหละให้มันไปกินหนมน้าอยู่ในคุก ให้มันไปอยู่ในคุก นะเก่งนะก็ไปเก่งอยู่ในคุกแล้ว ให้มันไปเก่งในเรือนจำค่ะมันจะได้รู้ ให้มันได้มีบทเรียน นะพวกเก่งๆต้องไปอยู่ในเรือนจำ ที่ที่ควรอยู่ นะเอามันไปอยู่ในเรือนจำ ป่าเถื่อนเกินไป ป่าเถื่อนเกินไป เขาไม่สู้แล้วเขาไม่สู้แล้วก็ยังจะทำเขาว่าเขาก็ไม่ตอบโต้เขาก็ไม่อะไรใช่คนยิ่งมอง LGBTQ ไม่ดีอยู่แล้วยิ่งมาทำแบบนี้ แทนที่จะช่วยกันสร้างภาพลักษณ์ที่มันดีๆใช่ไหมให้เขาเห็นว่า เราเป็น LGBTQ ก็จริงแต่เราเป็น LGBTQ ที่มีการศึกษา เรามีการศึกษา เราเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมของประเทศ ไม่ใช่ไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่อง ให้เขาดูถูกเข้าไปอีก ใช่ไหม แต่ดิฉันเหมือนแต่ที่ฉันพูดเมื่อวานดิฉันบอกว่ามันเป็นสันดานส่วนบุคคลนะคะเรื่องแบบนี้ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเลยไม่เกี่ยวกับว่าเป็น LGBT ไม่ LGBT หรอก นะพฤติกรรมแบบนี้มันมีได้ในคนทุกหมู่เหล่า เขาเรียกว่ามันเป็นสันดานส่วนบุคคล สันดานส่วนบุคคล ไม่เกี่ยวกับว่าเป็น LGBT ไม่ LGBT ส่วนบุคคลค่ะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลพฤติกรรมส่วนบุคคล <laughs> ไม่เกี่ยวกับ LGBT นะคะขอให้สังคมโปรดให้ความเป็นธรรมด้วยว่า มันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล <laughs> นะคะอย่ามาตีคุมอย่ามาเหมารวมนะคะ พฤติกรรมแบบนี้มีได้ในทุกหมู่เหล่า ในคนทุกเพศทุกวัย นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับความเป็น LGBT แต่อย่างใด ไม่งงว่าทำไมถึงกล้านะถ้าคนฉลาดเขาจะไม่ทำแบบนี้อันนี้พูดตรงๆนะคะ คนฉลาดเขาจะไม่ทำแบบนี้ไม่มีทางทำแบบนี้เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคโซเชียล มันเป็นยุคโซเชียลนะโซเชียลมันไวแล้วคุณก็เห็นบทเรียนตั้งเยอะแยะคนที่แบบ กลั่นแกล้งรังแกข่มเหงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาไม่มีทางสู้ ตัวคุณคิดว่าคุณเป็นผู้ล่าใช่ไหมแต่วันหนึ่งคุณจะถูกล่า อันเนี้ยน่าจะฉลาดทำไมไม่ฉลาด นะเดี๋ยวนี้มันมี อะไรอ่ะ มันมีศูนย์ร้องเรียนเยอะแยะมันมีอินฟูมีอะไรที่เขาทำงานเกี่ยวมีชมรมอ่ะพวกชมรมที่เขาช่วยเหลือคนที่ถูกรังแกใช่ไหม มีกันจอมพลังใช่ไหมมีกันจอมพลังมีต้นอ้อมีพี่อี้มีอะไรเงี้ยกล้าทำได้ยังไง กล้าทำได้ยังไง โอ้มันอุกอาจ
น้อยที่สุดไม่ได้ง่ายๆนะ
มันกล้าทำได้ยังไงอย่าไปโชว์กลางได้ยังไงเดี๋ยวนี้มันยุคโซเชียล ทุกคนมีคลิปมีอะไร มีกล้องที่จะถ่ายที่จะอะไรคิดได้ยังกล้าได้ยังไง
ใช่แล้วฉันเป็นความอะไรเธอไม่ได้
เนี่ยคิดว่าตัวเอง เป็นผู้ล่าเหรอ <laughs> มึงจะได้รู้ว่าการถูกล่าเป็นยังไงเข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยังเวลาตัวเองโดนล่าบ้างมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
เธอยังกล้ามาที่นี่ได้
นะไม่ฉลาดเลย ทำแบบนี้ไม่ฉลาด
ตอนที่
ไม่มีความฉลาด
ห้าม
คิดน้อย มันหมดแล้วมันหมดแล้วยุคที่จะมากางจะมาใช้ความรุนแรงแบบไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย คิดว่าพวกเยอะพวกมากมันหมดยุคแล้ว ยุคนี้โซเชียลทุกคนมีโซเชียล ทุกคนมีโซเชียล นะไอ้ที่กลางๆเจอโซเชียลไปหงอยเป็นแมวเลย กลางๆไอ้พวกที่กลางๆเห็นกลางๆนะพอเจอโซเชียลไป หงอยเป็นแมวเลยมึง หงอยเป็นแมว <laughs> อะไรก็ไม่น่ากลัวเท่าโซเชียลนะกูบอกไว้ก่อน อย่าล้อเล่นกับอารมณ์และความรู้สึกของคนนะ อย่าล้อเล่นกับอารมณ์และความรู้สึกของคนนะ มึงอย่าดูแคลนนะมึงดูพลังเมื่อคืนมึงดู นะ เต็มลานคอนโดนะกูบอกก่อน เต็มลานคอนโดเลยนะมึงเห็นไหมเมื่อคืนนะฉะนั้นทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้มันดีๆอย่าคิดแต่เอาความสะใจ นะอย่าคิดแค่ว่าเอาความสะใจเอาพวกมาก ทุกวันนี้มันมีโซเชียลระวังให้ดี คุณทำอะไรถ้าโซเชียล ประจานคุณน่ะหนักเลยนะ จะอยู่ในสังคมยังไง จะอยู่ในสังคมยังไง นะ
มีแค่ท่านเท่านั้น ชาติหน้าก็มีแค่ท่านเท่านั้น
โหดเหี้ยม โกรธเกลียดอะไรกันถึงขนาดนั้นนะต้องเอาน้ำร้อนน้ำอะไรสาดนะ เกลียดกันขนาดไหนคนเรา ถึงจะฆ่าจะแกล้งกันเลยเหรอ
ไม่มีใครพบตัวฉัน
จับได้อยู่แล้วค่ะเคสเนี้ยไม่ต้องกังวลหรอกจับได้ง่ายมากมีที่อยู่มีอะไรชัดเจน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จัดการ แล้วโทษหนักนะอย่าคิดว่าโทษน้อยพฤติการนะมันอุกอาจ พฤติการมันอุกอาจนะแล้วก็คิดว่าโทษหนักอะ โทษหนักศาลไม่น่าจะรอลงอาญา โทษหนักมันเอาน้ำร้อนสาดเขาตั้ง3 รอบอะแล้วแผล ก็ฉกาจฉกรรจ์ แผลเห็นนะดิฉันเห็นแผลที่เขา โชว์รอยอะ
อะไรอะลูก อะไรอะ
แพรรี่ค่ะเก็บผักหวานมาให้
ฮะ
เก็บผักหวานมาให้
เดี๋ยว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 
เอาพูดก่อน
กี่บาท
ไม่เอาตังค์พ่อแพรรี่รู้
เดี๋ยวให้เอาตังค์ให้เน็ตหน่อยอะ
น้องเนี่ย
ปุ้ยปุ้ยขึ้นมาปุ้ยขึ้นมาลูก
เดี๋ยว ตังค์ให้หลานหน่อย เดี๋ยวให้ค่าผักหวานหน่อย
ปุ้ยแล้วปุ้ยลูก โอ้ย ปุ้ยขึ้นมาลูก
ไม่สลดหันไม่มันพวกเยอะไงมันพวกเยอะมันก็กล้าทำไงตวาดนักข่าว สวัสดีค่ะสวัสดี 2,000 คน เดี๋ยวให้ตังค์ หลานหน่อย
พ่อไปที่บ้าน
ถ่ายเลยถ่ายคลิปเอา
อ๋อถ่ายคลิปใช่ไหม
ให้เน็ตอ่ะ
ครับวันนี้ถอด500
ผักหวานแพงมากเลยนะ ถุง300เลยนะผักหวานน่ะ ผักหวาน
เอ้ย
ผักหวานหนึ่ง
ขี่รถผ่านทุกวันไม่เห็นมันอ่อนก็เลยเดี๋ยวแวะ โอ้
ผักหวานหนึ่งถุง
เข้าป่ามาดิ ได้มาสามถุงใหญ่ๆอ่ะแต่ว่า ถุงเนี่ยถุงนึงถุงนึงไปกันสามคน โอ้เต็มเลยนะคะแต่ตรงนั้นน่ะจะเต็มเลย
ผักหวานชอบกินนะทุกคนดิฉันชอบกินผักหวานนะเลียงอะ เลียงผักหวาน ใส่ปลาแห้ง หรือไม่ใส่ไข่เนาะ เลียงผักหวานใส่ไข่ใส่ปลาแห้งอร่อยนะ แกงเลียงผักหวาน เลียงใส่ไข่
แพงเว้ยถุง200กับถุง300นะ
อย่าให้ป้าทักทำ
โอ้ยไปหามั่งเอาวะไปถอดแล้วปลาไปหาผักหวานปลาขายปลา
ไข่มดแดงมันไม่มีค่ะแถวบ้านดิฉันอะ แถวบ้านดิฉันเขาไม่ค่อยกินกันอะจริงๆมันอร่อยนะ อร่อยนะไข่มดแดงอะเลิศ แต่แถวนี้เขาไม่ค่อยกินกันไงแถวจันทร์อะ ถ้าเป็นโซนแถวอีสานแถวอะไรเงี้ย เยอะ มันหายากด้วยแหละไข่มดแดงอะกว่ามันจะได้อะ กว่ามันจะได้
เอาไปขึ้นเลย
แถวนี้ต้อง
ไปอย่าทักกัน
เดี๋ยวตอนเย็นให้ป้าทักเลี้ยงผักหวานให้ดีกว่า
เย็นนี้คุณเมื่อไหร่ เย็นนี้นะ
เย็นนี้จะอยู่กินหรือเปล่า
แล้วว่า
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะ เดี๋ยวรอแม่เขากลับมาดีกว่า ตั้งเลยตั้งกระทะ
ตั้งแล้วนี่ไง
ร้อนแล้วบอก คุยกับ FC แป๊บนึง
แล้วนั่งลงมา คิดได้เลย
เพิ่งกินแกงผักหวานเมื่อกี้ค่ะ แกงผักหวานใส่ปลาแห้งอร่อย นะใส่ปลาแห้งใส่ไข่ ฟังหลวงตาน้อยเรียกเจ้าหนูแพรรี่ มีแต่คนเรียกดิฉันเจ้าหนูแพรรี่เขาก็คงเอ็นดูดิฉันแหละพระ เจ้าหนูแพรรี่ อาจารย์มหาอุเทนก็เรียกดิฉันเจ้าหนูแพรรี่ <laughs> เขาคงไม่อยากทะเลาะกับดิฉัน
ปลายังไงอย่าตกใจนะ
เขาคงจะไม่อยาก ปลาอะไรเป็นแสนล่ะ
อ้าวก็ปลาสั่งมา600 โลจะไม่ถึงแสนได้ไงอะฉันไม่ได้ซื้อปลากิโลละ20มาขายให้เธอนะ
โอ้ยกำไร5,000 6,000ซื้อปลาทีละแสนจะไปเหลืออะไรล่ะ สั่งปลา100,000วันนี้งงมาก บ้าไปแล้วสั่งปลา100,000เอาบินมาให้ฉันดูนะโกงฉันหรือเปล่าเนี่ย สั่งปลา100,000ทุกคนวันนี้ เอาบินมาดูด้วย มุกมิดเงินฉันกันหรือเปล่า มันไม่ใช่ละปลาอะไรมาแสน
ปลาทิ้งไม่ใช่10 โล20 โลลงทิ้ง500 โล600 โล
600มันก็ไม่ถึงแสนหรอกปลาอะไรมันจะแพงขนาดนั้น
ปลากิโลละ200ปลามันจะไม่ถึงได้ยังไงคะบอส
โอ้
ไม่ได้ซื้อปลากิโลละ50 60มาขายนะ
เดี๋ยวฉันไปซื้อเองดีกว่าฉันซื้อเองกิโล80แค่นั้นแหละ
มาปูเสียงแทนเลย
ลงตัวแทนเลยขาปลอม
อ๋อไม่รู้โต เสียงแทนนะหาเลยนะ
เอาเลยปุ้ยเอาเลย
เออเอาเลย
ปุ้ยเอาปุ้ยเอาเลย
เสียงแทนเลย
ปุ้ยเอาเลย มาหาแม่แล้ว
เสียงแทนเลยเสียงแทนเลย
ไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ้ยปุ้ยเถียงแทนเลยปุ้ยมาเลยปุ้ยมานี่หาแม่แล้ว วันนี้ตั้งกระทะสองกระทะรวบครวบสองกระทะ ปุ้ยมาหาแม่ไหนปุ้ยมานี่เร็ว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 ปุ้ยปุ้ย มานี่ ปลาอะไรเป็นแสนงงมาก ช่วยเถียงแทนเหรอลูกปุ้ยเถียงแทนแม่เหรอ เถียงแทนแม่เหรอ กินข้าวอีกแล้วกินอาหารเม็ดอีกแล้ว ไป2 โล 200 1 โล 500ก็แสนสาหัส ใช่พี่แสนหนึ่งอะ แสนหนึ่งอะ ค่าปลาวันเนี้ย <laughs> เหนื่อยอะ เหนื่อย สวัสดี 2,400 คนนะคะ ว่ากันไปอะไรกันไปนะ ปลาหมดทะเลแน่ออเดอร์ ขายปลาไปสร้างบ้านจบ ขายปลาไปสร้างบ้านกันค่ะ เธอไม่ต้องคุมกำเนิดมีคนถามว่าเป็นกระเทยเหรอครับเป็นอะไรก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้เป็นแม่มึงอะ <laughs> เป็นได้ทุกอย่างแหละ <laughs> แต่ให้เป็นแม่มึงไม่เอาครับ เป็นได้ทุกอย่างเลย เป็นได้ทุกอย่างในชีวิตนี้ยกเว้นเป็นแม่มึงกูไม่เป็นค่ะ <laughs> ก็มันถามอย่างเงี้ย ก็มันถามแบบนี้จะให้แพ้ว่าไงก็มันถามว่าเป็นอะไร ก็มันถามว่าเป็นอะไรมันก็รู้อยู่ชายแท้มั้งมึง ชายแท้มั้ง มึงคิดว่ากูเป็นชายแท้ปะล่ะ <laughs> หน้าใสมากใจร่มๆคนมันกวนมันก็ต้องอย่างนี้แหละมันกวน มันกวน มันกวน ได้พรไปแล้วหนึ่งปลาทะเลมาอยู่นี่เองรีบเร่งรีบขายค่ะ เอาเงินรับออเดอร์เข้ามาเยอะ พร้อมยัง จะลงไลฟ์ แล้วใครมาขี้ป่ะ
เดี๋ยวป้าทักลงไปคีบให้ โคกนึง เดี๋ยวป้าทักลงไปช่วย
พนักงานก็ดันน้อยเหรอ ไอ้หมิวก็หยุด งานอีก ไลฟ์ต่อค่ะเธอฉันต้องไปอัดคลิปก่อน แป๊บนึงอ่ะ ฉันต้องอัดคลิปก่อน ขอไปอัดคลิปก่อนลงก่อนแล้วก็ขึ้นใหม่ได้ไหม แล้วเดี๋ยวจะเอากระเป๋าไปให้น้องมันด้วยไอ้แล้วเอากระเป๋าไปให้เจนลบ เจนลบมันลืมกระเป๋าไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วไอ้เจนลบกับไอ้เจนิก มันมาทำฟันกันอยู่ที่เซ็นทรัล มองข้างๆอย่าง หล่อ กระเทยค่ะ เมื่อคืนก็วิ่งนะเมื่อคืนก็วิ่งนะ วิ่งวันละนิดสองนิด ใครยังไม่ได้ติดตามช่องนี้ติดตามไว้ด้วยนะคะพี่ๆขา ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องแพรรี่ก็เจริญพรได้กดติดตามกันนะจ๊ะ 2,500 คนกดติดตามไว้เลย ไลค์นะไม่ว่าแต่ช่วยกดติดตามกันหน่อย ไลค์ไม่ว่าแต่ว่า ช่วยกดติดตามกันหน่อย จะสั่งปลาเก็บปลายทางไม่ได้พี่เพราะว่ามันของสดถ้ามันส่งไปแล้วมันเสียมันก็คือไม่ได้เลย ดามมาหาแม่แล้ว ดามมาโชว์ตัวบ้างแล้ว ดามมาโชว์ตัวเร็วๆมาโชว์ตัวนี่มาโชว์ตัวให้เขา